ประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ผู้ใดหมิ่นประมาทดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์พระราชินีรัชทายาทหรือผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ต้องระวางโทษจำคุกตั้งแต่ สามถึงสิบห้า ปี ปัจจุบันการฟ้องร้องในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง จำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ข้อหา ผู้ต้องหาตามมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่ถูกจำคุกในเรือนจำพิเศษกรุงเทพจำนวนทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน หนุ่มเลดนนท์ผู้ออกแบบเว็บไซต์นปช ยู เอส ถูกตัดสินว่ามีความผิดเป็นผู้โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์และมีความผิดฐานเป็นผู้ให้บริการปล่อยให้มีข้อความหมิ่นอยู่ในเว็บไซต์รวมโทษจำคุกทั้งสิ้น สิบสาม ปี คุณหนุ่มถูกจับและไม่ได้รับการประกันตัวตั้งแต่วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลักฐานชิ้นสำคัญที่ศาลใช้ตัดสินคือคำสารภาพในชั้นสอบสวน แม้ว่าจำเลยจะแก้ต่างว่าจับลูกชายของจำเลยไปบีบให้จำเลยรับสารภาพก็ตาม หลังจากถูกจับคุณหนุ่มถูกกล่าวหาว่าอยู่ในผังล้มเจ้าและ ดี เอส ไอ ยกฟ้องคดีผังล้มเจ้าในเวลาต่อมา โจ กอร์ดอน อดีตคนไทยเปลี่ยนสัญชาติเป็นคนอเมริกา ถูกจับกุมเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ที่จังหวัดนครราชสีมา และถูกนำตัวมาสอบสวนที่กรมสอบสวนคดีพิเศษ แล้วจึงตั้งข้อหาหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ โดยกล่าวหาว่าเป็นคนแปลหนังสือ The King Never Smile ซึ่งโจ กอร์ดอนให้การปฏิเสธทั้งในชั้นจับกุมและในชั้นสอบสวน ข้อน่าสังเกตผู้แจ้งความดำเนินคดีคือสอชกับ ดี เอส ไอ ร่วมกันกล่าวหาและ ดี เอส ไอ ก็เป็นผู้ทำหน้าที่สอบสวนคดีนี้ นางสาวดารณีชาญเชิงศิลปกุล นักปราศัยคนหนึ่งจากท้องสนามหลวง ถูกเจ้าพนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาเจ็ดเป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐานดูหมิ่นหรือแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์และพระราชินี ดาตอร์ปิโดเป็นแกนนำนักปราศัยฝ่ายประชาชน ซึ่งได้ปราศัยโจมตีฝ่ายเผด็จการมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ ดายังเคยเป็นคู่กรณีของคณะรัฐประหารหรือคณะมนตรีความมั่นคงแห่งชาติวงเล็บคมช พนักงานอัยการฝ่ายคดีอาญาสิบเป็นโจทยื่นฟ้องในความผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยโฆษณากระจายเสียงศาลอุทธรณ์พิพากษาให้ปรับ ห้าหมื่น บาท คดีนั้นนอกจากดาจะพาดพิงคณะรัฐประหารแล้ว ดายังพาดพิงโจมตีถึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ ในวันที่ สิบแปด กรกฎาคมปี ห้าสิบเอ็ด เมื่อดาขึ้นปราศัยอีกครั้ง กองทัพบกมีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้บัญชาการตำรวจนครบาลขอให้ดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดต่อพระมหากษัตริย์ ดาถูกตัดสินจำคุกถึง สิบแปด ปี ปัจจุบันป่วยหนักเป็นโรคข้อต่อขากรรไกรอักเสบเรื้อรัง เธอได้รับการรักษาด้วยยาแอสไพริน นัดผู้ต้องหาส่งคลิปเข้าข่ายหมิ่นทางอีเมลให้เพื่อนชาวต่างชาตินายอิมิลิโอ เอสเทแบน ผู้ซึ่งตำรวจเชื่อว่าโพสต์คลิปหมิ่นดังกล่าวขึ้น YouTube ตำรวจจึงขออนุญาตศาลสเปนเข้าถึงข้อมูลของอิมิลิโอแต่ไม่สามารถจับกุมได้เพราะว่าสเปนไม่มีกฎหมายรองรับแต่เจอการส่งอีเมลของนัทเข้าอีเมลอิมิลิโอจำนวนสามคลิปตำรวจจึงจับกุมนัทศาลพิพากษาจำคุกนัทเก้าปี รับสารภาพเหลือสามปีสิบแปดเดือน หมีสุริยันอาชีพช่างซ่อมรองเท้าย่านพหลโยธินถูกจับกุมตัวเมื่อวันที่สี่ตุลาคมห้าสามด้วยข้อหาโทรศัพท์ไปข่มขู่และผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสอง มารดาของสุริยันยืนยันว่าลูกชายไม่ใช่คนสนใจการเมืองและแทบไม่เคยไปร่วมชุมนุม ปัจจุบันหมีถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพ มีรายงานว่าหมีถูกข่มขู่และซ้อมตั้งแต่โดนถูกจับกุมตัวและถูกซ้อมอีกครั้งภายในเรือนจำโดยนักโทษจำนวนแปดคนนักโทษรายหนึ่งเล่าว่าเป็นคำสั่งของอดีตผู้คุมนักโทษแดนแปดซึ่งเป็นรอยัลลิสต์ ปัจจุบันผู้คุมนักโทษคนนั้นย้ายออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปแล้ว สุชาตินาคบางไทรแกนนำนปชรุ่นสองกลุ่มคนวันเสาร์ไม่เอาเผด็จการและคณะกรรมการประชาชนเพื่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถูกจำคุกในข้อหาหมิ่นพระราชินีจากการกล่าวปราศัย ในคำฟ้องระบุว่าจำเลยได้ขึ้นกล่าวปราศัยบนเวทีสนามหลวงมีข้อความหมิ่นประมาทพระราชินีองค์ปัจจุบัน หลังจากถูกจับกุมนายสุชาติได้แจ้งกับผู้ไปเยี่ยมว่าหยุดการต่อสู้ทางคดีไว้ทั้งหมดไม่ขอทนายไม่ขอประกันและไม่ขออภัยโทษ ดังนั้นจะไม่มีอะไรมาเกี่ยวข้องกับคนที่เคลื่อนไหวทางการเมืองเรียกร้องประชาธิปไตยทั้งสิ้น อัมพลตั้งนพคุณรู้จักในนามของอากง เอส เอ็ม เอส กับคดีปริศนาในวงการนิติศาสตร์ไม่มีประจักษ์พยานไม่มีพยานแวดล้อมแต่สามารถตัดสินผู้ต้องหาได้อากงถูกจับเมื่อกลางปีห้าสามและถูกกล่าวหาว่าส่งข้อความผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปหาเลขาส่วนตัวนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ขณะจับกุมตำรวจไม่พบซิมของกลางและพยานแวดล้อมอื่นๆพบเพียงโทรศัพท์ที่มีหมายเลขอีมี่ตรงกับเครื่องที่ส่งข้อความหมิ่น แต่ในประเทศไทยที่มีแต่ของปลอมนั้นการปลอมหมายเลขอีมี่ทำได้ง่ายมากๆจึงเป็นที่สงสัยว่าหลักฐานแค่นั้นเพียงพอหรือไม่ แม้กระนั้นก็ตามอากงถูกตัดสินให้จำคุกถึงยี่สิบปีทนายได้ยื่นประกันตัวแปดครั้งแต่ศาลไม่อนุญาต อากงอายุหกสิบห้าปีและป่วยเป็นโรคมะเร็งจนในที่สุดอากงได้เสียชีวิตคาโรงพยาบาลราชทัณฑ์ทั้งๆที่คดียังไม่ถึงที่สุด สมยศพฤกษาเกษมสุขถูกกล่าวหาว่ามีเนื้อหาบางส่วนผิดมาตราหนึ่งหนึ่งสองในนิตยสาร Voice of ทักษิณ คอลัมน์คมความคิดโดยจิตรพลจันทร์ ตีพิมพ์ในนิตยสารดังกล่าวฉบับที่สิบหกปักแรกมีนาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ตัวคุณสมยศเองไม่ได้เป็นกองบรรณาธิการตามกฎหมายหนึ่งปีที่ผ่านมานายสมยศได้ยื่นประกันตัวถึงแปดครั้งแต่ศาลก็ยืนการไม่ให้ประกันตัวโดยอ้างอย่างเดียวว่าเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงถ้าให้ประกันตัวเกรงว่าผู้ต้องหาจะหลบหนี ในที่สุดเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานายปณิธานพฤกษาเกษมสุขบุตรชายของนายสมยศได้อดอาหารประท้วงที่หน้าศาลอาญาเป็นเวลาหนึ่งร้อยสิบสองชั่วโมงเพื่อเรียกร้องสิทธิประกันตัวของบิดาแต่ศาลก็ยังเมินเฉยอยู่นั่นเอง ลุงวันชัย โดนแจ้งข้อหาแจกเอกสารเข้าข่ายหมิ่นในหลวงเมื่อปีห้าสองจากคำบอกเล่าของลุงวันชัยในวันที่หกเมษายนมีนปชมาชุมนุมที่ธรรมศาสตร์มีกาดนปชสองคนมาจับโดยอ้างว่าเป็นคำสั่งจากนายก่อแก้วพิกุลทองและนำตัวลุงไปส่งที่สน.ดุสิต ลุงวันชัยถูกส่งตัวไปที่ศาลรัชดาในวันที่เจ็ดเมษายนศาลแต่งตั้งทนายให้เพราะผู้ต้องหาไม่มีเงินจ้างทนายหลักฐานในชั้นศาลคือใบปลิวจำนวนเก้าสิบแปดใบ ในระหว่างอยู่ในเรือนจำได้มีการทำร้ายร่างกายลุงวันชัยโดยมีการเตะและเหยียบที่หน้าอกลุงเล่าว่าเป็นธรรมเนียมของนักโทษคดีหมิ่นซึ่งมักถูกรอยัลลิสต์ข้างในรุมทำร้ายและเรียกว่าไอ้หมิ่น สุรชัยแซ่ด่าน นักเคลื่อนไหวแกนนำแดงสยามและอดีตนักโทษการเมืองคดีคอมมิวนิสต์คนสุดท้ายของประเทศไทย นายสุรชัยถูกกล่าวหาว่าปราศัยบนเวทีลานวัดสามัคคีธรรม ด้วยถ้อยคำหมิ่นประมาทแสดงความอาฆาตมาตร้ายต่อองค์พระมหากษัตริย์พระราชินีและองค์รัชทายาท ศาลพิพากษาระบุว่าศาลพิเคราะห์แล้วว่าจำเลยกระทำผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองจริง พิพากษาให้จำคุกห้าปีรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุกสองปีหกเดือนแต่ยังมีคดีค้างอยู่สามสำนวน นายสุรชัยทำพินัยกรรมเอาไว้ว่าถ้าตายไปใครอย่าเผาใครเผาขอให้สาปแช่ง ให้แห่ศพไปสวดทุกๆที่ที่มีคนเป็นเจ้าภาพเพื่อรณรงค์ให้แก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สำเร็จเมื่อไหร่ค่อยเผาศพ